สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีนั่นเอง ของฟรีชิ้นนี้นะครับ ก็แค่กดเข้าไปในแมปนี้นะครับ ตามชื่อเลยนะครับ เอาไปพิมพ์กันได้นะ กดไปเรื่อยๆนะครับ กดเข้าไปเล่นปุ๊บนะครับ กดเข้าไปเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ยังไง ชึบ นี่นะครับ คุณก็ จะขึ้น achievement อย่างนี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ได้รับของฟรีแล้ว แค่เข้าแมปนี้เองนะครับ โคตรง่ายผมบอกเลยโคตรแบบโคตรง่ายอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ของฟรีชิ้นนี้เป็นยังไง ไปดูกันเลย โอ้ นี่นะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ นี่น้องก็เป็นอย่างนี้เลย โคตรน่ารักอ่ะ นี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นอย่างนี้เลย คือแบบโคตรเท่อะครับ ก็เป็นแบบ ตัวละครนั่งอยู่ ไหลแล้วนะก็ไปรับกันได้ แค่เข้าแมปที่ผมบอกนะครับ ก็แค่นั้นเอง เราก็ได้ รับของฟรีชิ้นนี้เลยนะครับ น่ารักอ่ะ นั้น